สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในโอกาสนี้ขอแนะนำ ทุกท่าน มารู้จักกันที่ เมืองอุดรธานีนะครับ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้เราเริ่มเดินทางออกจากร้าน ร้านคิงโอชานะครับ ร้าน
ไข่กระทะ
ไข่กระทะ อันลือชื่อของจังหวัดอุดรธานี ครับชม
เราขวาใช่ไหมเนี่ย
อุดรธานีตอนก็จะเป็นตำบลเดียวนะต้องโดน
มันมันเลี้ยวซ้ายก็ได้นะตรงไปก็ได้อ่ะไป
อาเป้ง ตรงนี้อยู่ในสี่แยกนะ
ปึ๊บอ่าออกถึงสกล
ในยามเช้านะครับ
ขวาแล้วตรง
เวลาประมาณสักเจ็ดแปดนาฬิกา
อ่าแล้วก็ซ้าย
ฮะ
ใช่ไหม ไปหนองคายอ่ะ
การจราจรก็ถือว่าแต่ละคนนั้นเคารพ
สถานีรถไฟนะครับ
กฎ จราจร
ใช่
ท่านขวา
กัน
ใช่ขวาอีกที
นะครับ
ขวากลายเป็นสถานีรถไฟ
นี่จะได้ออกสกลเลย
เป็นเมืองที่สงบนะ ถึงแม้จะมีห้างใหญ่ๆมีโรงแรม
ตรงนี้มันจะเป็นศูนย์การค้าตอนเย็นนะผมดูเยอะ
ที่ชาวต่างชาตินะครับ
ในในพาซ่า
โดยเฉพาะ ทหารที่มาฝึกร่วมรบ จะมาพักที่สนามบินที่อุดรธานี แล้วก็มาพักที่โรงแรมที่อุดรธานีนะ เพราะว่าอุดรธานีนั้นอย่างน้อยๆก็จะมีหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้าน ฝรั่งนะ
เอ้า
ขวานี่เลยนะขวา
เออ
อ๋อที่เราพักก็ได้แต่ดูข่าวไง <laughs> ยังเด็กอยู่มากับพ่อทหารด้วยกัน ไปเรื่อยๆตรงไปเลย
สิบเอ็ดสิบแปดแปดโอ้โหถนนที่นี่แม่งเสียงองค์การินอยู่นี่ ราชภัฏยังมา เราตรงไหมเนี่ย
ตรงนี้ครับ
ตะวันแดงสากแสงเดือน
เดอะมอลล์โคราชถึงกลัวไง
บางกอกฮอสพิทอล
โรงพยาบาลบางกอก อืมบางเทพอุดร
เอาละทีนี้ต้อง
เราเราขวาซ้ายครับเนี่ย
เลี้ยว ขวาสุดถนนเลี้ยวซ้าย เนี่ยใน
ครับเกาะกลางถนนนี้ก็จะเป็น
คนก็มากินอาหารที่เนี่ยซ้ายมือเนี่ย
พันไม้เมืองนอกนะ
เบิร์กเลยเนี่ย
เนี่ยก็นั่งกินกันเต็มเลยคึกคัก สี่โมง